ตาลครับ เวลาพ่อรดน้ำต้นไม้เขาก็จะนอนเฉยนะครับ เขาจะไม่มาเล่นน้ำแล้วครับ สวนครัวเล็กๆของพ่อเด็กๆนะครับ ก็จะมีใบแมงลัก โหระพา พริกนะครับ แล้วก็ต้นมะนาว แล้วก็สะระแหน่ กะเพรานะครับ มันก็ไม่ได้แพงหรอกครับ แต่ว่ามีไว้ในบ้านมันก็ไม่ได้ออกไปซื้อเขาเนาะ เวลาเราอยากกินพริกอ่อนเราก็จะมาเด็ดอย่างเงี้ยครับ นะครับ พริกอ่อนเนาะ นี่ครับ ก็พอได้เด็ดนะครับ พอได้รดน้ำเล่น ก็จะมีกล้วยไม้อยู่นิดนึงนะครับ สองสามต้น สองสามกอ แล้วก็มีพวกเคราฤาษี มีพวกเดฟนะครับ ปลูกเล่นๆ พอได้สาดน้ำตอนเช้า ก่อนไปทำงาน หลังจากกลับมาทำงานนะครับเนาะ ตาลยังนอนเฉย ตัวเนี้ยปล่อยไม่ได้ ตัวเนี้ยปล่อยไม่ได้ ปล่อยไม่ได้ ปล่อยแล้วเล่นน้ำ